พิเศษสุดๆเลยนะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษครับให้กับแฟนๆทุกท่านเลยครับผม ใครที่สนใจรถยนต์คันนี้ครับผม เราแถมฟรีครับ ติดตั้งกล่อง อี แปดห้า Supraflex Auto ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับผม มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ครับ เอาไปใช้แบบประหยัดประหยัดได้เลยครับ ประหยัดกว่าน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ปกติถึงลิตรละ เจ็ด บาทกว่าเลยนะครับผม และท่านสามารถเติมน้ำมันได้เบนซินได้ทุกประเภทเลยครับ อี แปดห้า อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยครับผม กล่องใหม่สินค้าใหม่ครับ รับประกัน สอง ปีเต็มครับ เอาไปเลยครับฟรีๆครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับสุดยอดรถยนต์ซิตี้คาร์ฮัชแบ็กห้าประตูครับ ที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งคนไทยเราเลยนะครับ คันนี้ครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผม Honda Jazz ครับ หนึ่งจุดห้า อี เอ เอส ครับ Airbag คู่เบรก เอ บี เอส ครับ ปี สองพันห้า ครับผม สภาพสวยใสปิ๊งๆเลยนะครับ น็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ มาแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม งดงามจริงๆเลยครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีดครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ติดตามชมครับสวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยครับผมจัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และนอกจากนั้นแล้วครับ เรายังมีบริการรับซื้อรถบ้านสภาพสวยสภาพดีครับ ทุกคันทุกรุ่นทุกราคาครับ ทั่วประเทศนะครับ ทุกจังหวัดครับ เรามีทีมงานเข้าไปดูแลท่านถึงบ้านเลยนะครับ ขอให้ติดต่อมาฮะท่านใดอยากขายครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เราซื้อราคาสูงสุดแจ่มเลยนะครับ ผมสู้ราคาความสวยจนได้รถนะฮะบอกได้เลยครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างฮะและถ้าใครแนะนำมาฮะรถญาติพี่น้องรถเพื่อนนะฮะแนะนำมาได้ครับ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับผม โอเคครับมาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับสุดหล่อคันนี้เลยครับผม Honda Jazz ครับ City Car Hatchback ห้า ประตูที่ยอดนิยมเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยครับ คันนี้มาพร้อมกับความหล่อเลยนะครับผม เป็น Honda Jazz Jazz โฉมแรกครับ หรือ Jazz gd ครับผม ปี สองพันห้า ครับ หรือ สองห้าสี่แปด ครับ สวยงดงามมากครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี เอ เอส ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี i-DSI ครับ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ คันนี้ครับผม นี่ฮะ สวยงดงามมีเสน่ห์มากครับ ดูเลยนะครับผม นี่ฮะ สภาพตัวถังครับ น็อตไม่ขยับทั้งคันครับ ในสภาพน็อตไม่ขยับนี่ไม่สามารถจะหาได้แล้วนะ หายากจริงๆครับ บอดี้เดิมบางสนิทไม่เคยแกะสักชิ้นฮะ น็อตไม่ขยับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ สภาพสวยแจ่มครับ บางหมดจดครับผม สีบรอนซ์เงินนะครับ สวยงดงามฮะ สีเงาวับครับ สีสันสวยๆใหม่ๆเลยครับผม สภาพสี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่มีริ้วรอยแดงสิ้นนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับผม เงาวับครับ สวยมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ รถคันนี้ครับผม ดูเลยนะครับ รถน็อตไม่ขยับด้วย สีสวยใหม่เลยครับ นี่ครับ งดงามเลยฮะนี่ฮะ ตัว หนึ่งจุด ห้า อี ดูสังเกตที่เสาอากาศนะครับ นี่ครับ เสาอากาศอยู่ตรงกลางหลังคานะครับ ชมได้เลยครับผม ระวังนะฮะ คันนี้รุ่นนี้นี่จะมีหลายรุ่นย่อยนะครับ ต้องดูกันให้ดีนะครับ เดี๋ยวซื้อผิดรุ่นนะฮะ มีหลายรุ่นย่อยครับ นี่ล้อแม็กโครเมียมครับผม นี่ครับ จะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ ล้อแม็กครับผม มีริ้วรอยบ้างครับ ยางมิชลินฮะ สภาพดีเลยครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ นี่ฮะ ดูดอกเลยครับ ดอกยังสวยอยู่เลยนะครับ ใช้งานได้เลยครับผม นี่ครับ ดอกยงดอกยางยังนิ่มอยู่ครับ ขับดีนุ่มเงียบนะครับ ไม่หอนนะครับผม ยังใช้งานได้ครับ สวยเสน่ห์จัดมากๆครับ รถคันนี้ครับผม รถบ้านแท้ๆจากกรุงเทพมหานครนะฮะ นี่ฮะ ใครมองหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ คันนี้ครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด ใช้งานได้หมด ครบทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ช่วงล่างแน่นตึบนะฮะ เรามีการทดลองขับด้วยนะครับ เกียร์ ซี วี ที ทดลองโหมด ซี วี ที ด้วยติดตามชมให้จบคลิปนะครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมความสวยงามในห้องโดยสารกันต่อเลยครับผม นะครับ ห้องโดยสารสวยงามนะครับ แบบเดิมๆนะฮะ สดๆ ปิ๊งๆเลยครับ มาชมเลขไมล์กันเลยครับ เลขไมล์ครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ วิ่งมาน้อยฮะ ใช้งานมาน้อยจริงเลยครับ คันนี้ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ไมล์สวยๆเลยครับผม นี่ฮะ พวงมาลัยฮะ ให้ดูกันชัดๆเลยฮะ สวยงดงามแบบนี้เลยครับ ดูเลยนะฮะ นี่ฮะ แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ครับ นี่ครับ มีโหมดนะฮะ เจ็ด speed โหมดครับ ซี วี ที เจ็ด speed ครับผม เล่นแมนนง manual ได้ครับ หน้าจงหน้าจอนี่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ แผงประตูครับ นี่ครับ เดิมๆฮะ นี่ฮะ มาเดิมๆแบบนี้ครับ ทรงสวิตช์ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวดูเบาะเลยฮะ นี่ เบาะคนขับครับ โอ้โห งามจริงเลยครับผม นี่ครับ สวยๆ แน่นๆ แบบว่าเด้งเลยนะครับ ไม่มียุบเลยนะครับ ภายในสวยงามครับนี่ครับ แผงประตงประตูครับ ชมเลยนะครับนี่ครับ นี่แผงคอนโซลครับผม นี่ครับแอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้ครับผม นี่ครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับบริเวณกรอบเครื่องเสียงเนี่ยจะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับ คาดว่าเจ้าของเดิมคงจะไปร้านเครื่องเสียงที่อาจจะแกะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้แล้วกันนะครับตรงนี้ครับไปเปลี่ยนกรอบเครื่องเสียงเอานะครับผมแต่ท่านใดไม่ซีเรียสฮะรถอายุขนาดนี้ครับผมว่าเล็กน้อยมากครับ ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดฮะเพลงฟังได้เลยนะครับพงเพลงแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงบลูทูธนะครับ นะฮะผมเปิดบลูทูธอยู่นะครับตอนนี้ครับ ฟังเพลงจากโทรศัพท์รับส่งรับสายได้นะครับ โดยรวมจัดว่าสวยครับสวยมากครับรถคันนี้ครับผม นี่ครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับกันเลยครับ นี่ครับประตูสวยหนักแน่นนะครับ ไม่มีการตกไม่หลวมนะครับผม ดูกระจกไฟฟ้ากันครับ ทดสอบมาให้ชมครับ กระจกไฟฟ้าทำงานปกตินะครับผมนี่ครับ ขึ้นลงครับ ฮะ ใช้งานได้หมดเลยนะครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์เลยครับผม ดูเลยครับพวงมาลัยนี่สวยจริงๆเลยนะครับ คอนโซลนะครับ ชมเลยครับผม นี่ฮะสภาพภายนงภายในครับเดิมๆเลยครับ เบาะสวยจริงๆเลยนะฮะ นี่ครับ นี่เบาะมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสภาพนะครับ เบาะไม่เคยทำไม่เคยเปลี่ยนครับผมเด้งๆเลยนะครับ แน่นเลยนะฮะ ชมเบาะคนขับกันชัดๆเลยครับ นี่ฮะ นี่ผมเปิดนะฮะนี่เชื่อมต่อฟังเพลงจากบลูทูธนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับ นี่ภายในครับ บริเวณประตูนะฮะก็จะมีการฝังลำโพงไว้ด้วยนะฮะนี่ฮะ จะมีลำโพงลำโพงด้วยครับผม ภายในนี่สวยแจ่มจริงเลยฮะบอกเลยครับสภาพแบบนี้หายากจริงครับ สวยสดมากๆครับ ว้าวๆเลยนะครับสุดยอดครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ประตูหน้าซ้ายกันบ้างนะครับเปิดเลยครับ นี่ครับแผงประตูประตูครับเรียบร้อยครับ หนักแน่นนะครับผม นี่ครับ อย่างที่ได้รายงานไปฮะก็จะมีตำหนิบริเวณนี้เล็กน้อยนะครับบริเวณกรอบเครื่องเสียงนะครับผม ส่วนอื่นนี่เรียบร้อยมากๆเลยนะครับ สวยงามครับ ชมเลยครับผม เบาะภายนงภายในครับ สวยสดแจ่มครับผม นี่ครับ ชมเลยครับ ประตูประตูเรียบร้อยทุกบานนะฮะไม่เคยแกะเลยนะครับรถเดิมๆสวยๆทั้งคันเลยฮะน็อตไม่ขยับเลยครับผม ว้าวๆเลยนะครับ นี่ครับ ชมเลยฮะ กระเป๋าหลังเบาะ นี่ฮะห้อยข้าวห้อยของได้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูด้วยนะฮะเนี่ย นี่ฮะกดตรงนี้ครับ นี่ครับอ๋อต้องถอดหัวเบาะออกนะครับแล้วมันจะพับแบนราบมาได้นะครับ นี่ฮะ ดูดีสุดๆเลยนะครับรถคันนี้ครับ อเนกประสงค์มากๆเลยครับผม นี่ครับ สวยงามมีเสน่ห์ครับน่าใช้ครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับ นี่ฮะฮัชแบ็กห้าประตูครับท้ายสวยงามมีสไตล์สุดๆนะครับแจ๊สโฉมแรกนี่ตอนออกมานี่ครับโอ้โหยอดจองถล่มทลายครับผลิตส่งไม่ทันเลยนะฮะเนี่ย นี่ฮะไฟทงไฟท้ายครับดูเลยครับสวยงามสุดๆครับผม นี่ฮะแถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับใครไม่ชอบแกะออกได้ฮะไม่ว่ากันนะครับนี่มีหมายเลขผมด้วยนะครับ โทรมาพูดมาคุยกันได้เลยครับ สวยงามครับคันนี้ครับ นี่ไฟท้ายครับสวยใสครับผม งดงามมากๆเลยนะครับสปอยเลอร์นะครับ สีสวยมากๆเลยนะครับเงาวับเลยนะครับ อ่าเปิดเลยครับ ยกฝาท้ายขึ้นเลยครับโช้คฝากระโปรงนี่ฮะยังเด้งอยู่เลยนะครับไม่มีการตกใส่หัวนะครับนี่ครับ ท้ายนี่สวยงามเดิมๆสุดๆนะครับผมทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมดูได้เลยนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีชนยินดีรับคืนครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับนี่ครับชมเลยครับผม นี่ครับ น็อตนิ่งๆเลยนะครับสวยใสครับ นี่งดงามนะครับห้องท้ายสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับเบาะนี่พับได้นะครับพับขนข้าวขนของได้ครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดหลายๆคนนะฮะที่ผมรู้จักก็ซื้อไปใช้งานครับไปเปิดท้ายขายของกันครับรถเล็กประหยัดน้ำมันแล้วก็อเนกประสงค์นะฮะเบาะเบอะพับได้ครับ นี่ฮะ ดูเลยครับยางอะไหล่อะไรมาพร้อมสับเลยครับผมสวยงามสุดๆเลยนะครับผม รถคันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ประหยัดด้วยครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีครับอเนกประสงค์นี่ครับขนข้าวขนของได้เลยนะครับ โอเคครับผมติดตามกันชมติดตามชมกันต่อได้เลยครับ ภาษีนะครับ สิบเก้า พฤษภาเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมนะฮะมีส่วนลดไปต่อภาษียังได้ครับ แค่ปีละประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ไม่ใช่ปัญหาแรงสิ้นครับ หรือจะให้ผมนะฮะต่อให้อะไรให้ไม่มีปัญหาครับ บอกได้เลยครับ เรื่องเล็กน้อยครับ เอาละฮะ มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยครับผม นี่ครับ หน้าตาหล่อๆเลยนะครับ ไฟหน้าไฟตาชมเลยนะครับ หล่อใสแบ๊วเลยนะครับ นี่ครับ เส้นสายนะฮะ ดูเลยครับ เรียบร้อยสุดๆครับผม รถน้อยน็อตไม่ขยับนี่มันจะเรียบร้อยสุดๆครับ ไม่เคยแกะสักชิ้นเลยนะครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ นี่ฮะ ดูได้เลยนะครับ สติกกงสติกเกอร์ครับผม นี่ฮะ ชมเลยครับ น็อตเลิศนิ่งๆหมดเลยครับผม เยี่ยมเลยฮะ ว้าวๆครับ รถอายุขนาดนี้หาแบบที่น็อตไม่ขยับนี่บอกเลยครับ ไม่ได้หาง่ายๆแน่นอนนะครับ นี่ครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไอ ดี เอส ไอ ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องเดินนิ่งนะฮะ เสียงเพราะพริ้งมากเลยนะครับผม เสียงนิ่งสุดๆเลยนะฮะ นุ่มเงียบครับผม ระบบพัดลมไฟฟ้า ระบบระบายความร้อน ระบบแอร์ ตัดต่อทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ครับ รถสวยมีเสน่ห์มากๆเลยครับ ล้อเลยนะฮะ สวยลงตัวดูดีมากครับผม นี่รถสภาพแบบนี้ครับ ไม่ได้หาง่ายแน่นอนนะครับ แจ๊สยอดนิยมของเราครับ คันนี้ได้รุ่นท็อปสุดด้วยนะครับผม สุดยอดมากครับ ท่านใดมองหาอยู่นะฮะ ซิตี้คาร์ที่สวยตลอดกาลครับ ยอดนิยมฮะ คันนี้หล่อๆเลยนะครับ โปรไฟล์ดียอดเยี่ยมครับ รถสวยน็อตไม่ขยับครับ สีสันสวยเงาวับครับ ภายในสด ขับขี่ยอดเยี่ยม เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ไม่ต้องห่วงแรงสิ้นนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ เรามีคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยนะครับ ไปทดลองระบบเกียร์กันด้วยครับ ซี วี ที เจ็ด Speed ครับผม เล่น manual ได้ฮะ ชมกันต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจครับ ไม่ต้องลังเลครับ ยกโทรศัพท์ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม
เอาละฮะ เราไปทดลองขับกันเลยครับ เปิดรถเลยครับ กุญแจนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับผม เอาละฮะเสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on ครับ ไฟ checking ขึ้นปกตินะครับนี่ครับสตาร์ท สตาร์ทติดง่ายนะครับผมชึ่งเดียวติดเลยครับ ปกติแล้วฮะการสตรงสตาร์ทครับ ปิดประตูก่อน อ่าฮะนี่ครับ ไม่มีไฟอะไรแปลกปลอมโชว์เลยนะครับ นี่ครับสังเกตได้เลยนะครับ ความลงความร้อนอะไรไม่มีอะไรโชว์ทั้งสิ้นนะครับ มาเปิดแอร์กันครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำนะครับผม เย็นเลยฮะสู้ดงสู้แดดสบายครับ เครื่องเสียงนะครับกดตรงนี้ครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิดเพลงฟังได้เลยครับ นะครับ อ่า เปิดเพลงฟังรับส่งรับสายได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเบาเสียงฮะ อ่านะฮะ เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ครับผมทดสอบครับนี่ครับเข้าเกียร์นะครับ เริ่มจากเกียร์ถอยหลังครับ เกียร์ P มาเกียร์ R ครับ เกียร์ถอยหลังนี่จับแบบปกตินุ่มนวลครับไม่รู้สึกถึงการกระตุกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม นุ่มนวลครับ อ่าฮะถอยหลังครับ อ่านะครับ ไม่มีการรอเกียร์นะครับผมไม่มีการหน่วงนะครับ ต่อมาเกียร์ N ครับ ต่อมาเกียร์ D ครับ โอ้จับนุ่มมากครับไม่รู้สึกเลยนะครับผม ไม่มีการกระตุกกระโดดแรงสิ้นนะครับ ออกตัวได้เลยครับผม นี่ครับ ออกตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองทดสอบกันครับผมจะขับหมุนเป็นวงกลมนะครับ ทดสอบพวกเพลาคงเพลาขับบูทลูกหมากนะครับ อ่าฮะซ้ายสุดครับตอนนี้ครับ ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นครับไม่มีการแก๊กแก๊กแก๊กเลยครับเงียบสนิทครับผม นี่ครับขวาสุดเลยครับ ขวาสุดๆครับ ช่วงล่างดีนะครับแน่นครับผม ไม่มีเสียงอะไรผิดปกตินะครับรับรองได้ครับบูทลูกมงลูกหมากครับ ช่วงล่างแน่นฮะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้นี่เจ้าของนี่ทำมาชุดใหญ่เลยนะครับผมนะครับ ช่วงล่างนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ สภาพดีมากๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบในถนนใหญ่กันต่อเลยครับติดตามชมกันต่อเนื่องเลยนะครับ
เอาละครับ มาถนนใหญ่แล้วครับผม อ่า เข้าเกียร์ดีครับ ไปเลยครับ ออกตัวครับ กดเลยนะฮะ กดคันเร่งจมเลยครับผม พุ่งปู๊ดเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีการรอเกียร์ทั้งสิ้นนะครับ นี่ผมกดแบบว่าจมเลยนะครับ ให้ชมกันเลยครับ การออกตรงออกตัวนะฮะ พุ่งดีปกติเลยครับผม นี่ครับ ไม่มีอืด ไม่มีอึดอัดเลยนะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ เปลี่ยนการเปลี่ยนเกียร์ของ ซี วี ที เนี่ย เราไม่สามารถจะมานั่งนั่งนั่งนับเกียร์ได้นะฮะ แบบที่ผม test รถคันอื่นนะครับ ซี วี ที เนี่ย เราจะจับจังหวะการเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ นะฮะ มันเข้าเองอัตโนมัติ แล้วมันไหลลื่น มันนุ่ม มันลื่นปื๊ดเลยครับ ไหลตลอดเลยครับ มันเหมือนกับเราขับสกูตเตอร์ครับผม เราก็บิดอย่างเดียวเลยครับ อันนี้ก็เราก็กดอย่างเดียวเลยครับ แต่มันเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวของมันเองเลยนะครับ นะครับ ผมไม่สามารถนับได้นะฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูตรง manual กันที่ในภายหลังนะฮะ เนี่ยดูต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นระบบออโต้นะครับ นี่ครับ เป็นระบบออโต้ครับผม ออกตัวดีไหลลื่นดีครับ ความรู้สึกถึงความแน่นกระชับนะครับ กระฉับกระเฉงครับ ตัวนี้ครับ ตัวแจ๊ส ในที่ผมได้ขับมาครับ อ่า จะเป็นเปรียบเทียบกันระหว่างแจ๊สกับซิตี้นะฮะ อาจจะเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ในรุ่นปีเดียวกันประมาณเดียวกันเนี่ยครับ feeling ของแจ๊สมันรู้สึกดีแตกต่างกว่าครับผมนะครับ มันรู้สึกแน่น มันรู้สึกสปอร์ตกว่าครับ เออ จะด้วยการดีไซน์การออกแบบนะครับ ผมว่ามันขับสนุกกว่าครับ แตกต่างกับซิตี้ครับ อาจจะเป็นด้วยฐานล้อหรือระยะตัวรถ ความยาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองลองทดสอบการขับดูได้นะฮะ แต่ผมแต่ด้วยความรู้สึกผมอ่าตอบบอกเลยนะครับ แจ๊สนี่ขับดีกว่าครับ ขับมันขับสนุกกว่าแน่นกระชับกว่าครับ นะฮะ แล้วเป็นรถอเนกประสงค์นะครับผม พับบ่งพับเบาะได้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ มันถึงยอดนิยมสุดๆเลยนะครับ ถึงจะเป็นรถสไตล์นี้ครับผม นะครับ รูปรูปทรงโฉบเฉี่ยวไม่ตกยุคนะ คันนี้นี่ก็หล่อจริงๆเลยครับ ดูเลยนะครับ นี่ผมก็ขับได้ชิวๆเรื่อยๆครับผม นี่ครับ เวลาจะเร่งแซงนะครับ กด kick down นะครับ ผมกด kick down ให้ชมเลยครับ นี่ครับ กดคันเร่งมิดเลยครับ ปู๊ดเลยครับ นี่ครับ เชนเอ่อเกียร์ทด ถอยลงมานะครับ นี่ครับ เวลาเร่งแซงเราถอนคันเร่งปุ๊บนะฮะ เกียร์ก็เปลี่ยนขึ้นนะครับ นี่ ระบบบ่งระบบเบรกนะครับ มั่นใจได้ครับ kick down ตอบสนองได้ดีครับ มาทันทีเลยนะครับ เวลากดคันเร่งจมนะครับ kick down มาได้ทันทีเลยครับผม
ขับดีมากนะครับ ตัวสิบเจ็ด speed นะฮะนี่ปุ่มนี้ครับทดสอบกันให้ชมเลยนะฮะ นี่ครับเจ็ด speed โหมดครับเวลากดนี่ครับเห็นไหมฮะตัวเลขเกียร์ปัจจุบันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เวลาเราปรับเปลี่ยนเกียร์นี่ปรับเปลี่ยนที่พวงมาลัยนี่ฮะนี่บวกนี่เพิ่มเกียร์ไปข้างหน้านะครับนี่ทดเกียร์ลงมาข้างหลังนะฮะ สมมติเราอยากแซงเราทดลงมาครับนี่ฮะเหลือเกียร์ห้าเห็นไหมฮะ เกียร์ห้าแล้วเนี่ยตัว เอ็ม จะขึ้นฮะโหมด manual ครับนี่ครับทดลงมาเกียร์สี่กดลงอีกครับ เร่งแซงได้เลยครับ แซงแล้วเราก็กดเกียร์ขึ้นนะครับนี่ เป็นห้า เป็นหกอย่างนี้ครับ ให้ดูกันหลายๆมุมฮะมุมกว้างครับ แล้วก็เกียร์เจ็ดนะครับนี่เกียร์สูงสุดครับผม โหมดเจ็ด speed ใช้งานได้ปกติหมดเลยครับระบบเกียร์สมบูรณ์ครับการันตีได้เลยครับ ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ปกติฮะ บวกลบได้สองฝั่งนะครับนี่ครับผมกดให้ชมเลยฮะทดสอบกันให้ครบถ้วนนะครับนี่ ลดเกียร์ลงมาอย่างนี้ครับ เวลาจะเข้าเกียร์เองเล่นเกียร์ manual ขึ้นเขาลงเขาหรืออยากขับเองสนุกมันๆเนี่ยครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติหมดเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับคันนี้ครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับ ไม่มีไฟอะไรแปลกปลอมโชว์นะครับความลงความร้อนไฟอะไรไม่มีแปลกปลอมครับผม ปกติหมดเลยนะครับ นี่ครับ รถสภาพดีมากครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเครื่องเสียงบลูทงบลูทูธใช้งานได้ครับผม นะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ครับยกโทรศัพท์มาคุยกันได้เลยครับตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ แจ๊สคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม